สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อหลักของเราอยู่ในหัวข้อความเชื่อนั่นเองคุณผู้ชม เรานะคะเกิดมาเป็นคนไทยเนาะแน่นอนค่ะ ความเชื่อศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมไทยเนี่ย มีความเชื่อหลาย ๆ อย่างมากที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่มองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงหรือสิ่งที่แก้เคล็ดนะคะ วันนี้ป้อจะเอาตัวอย่างมาให้ทุกคนดูและหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนไม่รู้นะคะ เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับการกีฬานั่นเองคุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรเราไปฟังกันเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ในแต่ละกีฬาเนี่ยก็จะมีความเชื่อน่ะแทรกซึมอยู่ในทุกกีฬาเลย อย่างเช่นวอลเลย์บอล ฟุตบอล ฟุตซอล หรือว่าตะกร้อนั่นเองคุณผู้ชมค่ะงั้นเรามายกตัวอย่างหนึ่งความเชื่อของกีฬานี้นั่นก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ ความเชื่อนะคะที่เห็นได้ง่ายเลยก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนั่นก็คือการไหว้เจ้าที่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการแข่งไปที่ต่างถิ่น แข่งในบ้านหรือเป็นเจ้าบ้านก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ จะต้องมีการไหว้เจ้าที่นะคะ ก่อนที่จะทำการแข่งขันนั่นเอง และประเด็นหลักเลยนะคะ ตามความเชื่อนั่นก็คือ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสีเสื้อในการแข่งขันนั่นเองค่ะ ว่าจะมีสีเสื้อนะคะที่เป็นสีเสื้อมงคลและสีเสื้อกาลกิณีในการแข่งขันในในแต่ละวันเนาะคุณผู้ชม และนักกีฬาฟุตบอลบางคนนะคะ จะมีความเชื่อว่าก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยจะต้องก้าวขาขวา ถ้าเกิดลงสนามเนี่ยจะต้องก้าวขาซ้ายคุณผู้ชมขา และเขาจะเคร่งนะคะในการยืนจุดแต่ละตำแหน่งนะคะในสนามเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อนั่นเองคุณผู้ชม และอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือโลโก้ของสโมสรนะคะ บางสโมสรนะคะจะให้ผู้ที่มีความรู้หรือว่ามีเกี่ยวกับเรื่องวิชาอะไรพวกเนี้ยมาออกแบบโลโก้ให้เลยและบางสโมสรบางทีมหรือว่าบางนักกีฬาเนี่ยคุณผู้ชม จะมีการให้โค้ชเนี่ยเป่าคาถาให้คุณผู้ชมขาหรือว่าให้โค้ชเนี่ยอวยพรให้ก่อนลงสนามทำการแข่งขันนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยมันวนเวียนแล้วก็ไม่ได้ออกไปไกลตัวเราสักเท่าไหร่เลยครับคุณผู้ชม และสุดท้ายนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่ากีฬาเนี่ยหลายๆคนที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยนะคะ สรุปคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนาะเพราะว่าเราก็คือโตเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนี่ยมาช้านานแล้วเนาะและเพื่อนๆล่ะคะมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างไหมและใครมีความเชื่ออะไรมาแลกเปลี่ยนกันอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ